สวัสดีครับ เรามาดูครึ่งปีหลังของชาวลัคนาเมษแยกเป็นรายเดือนกันเลยนะครับ อาจารย์คิดว่าจะเป็นแนวทางที่จะทำให้ท่านลัคนาเมษเดินได้อย่างมีความหวัง เพราะมีไทม์ไลน์ที่เราคำนวณจากดวงดาวได้ก่อน ส่วนรายละเอียดแต่ละคนแต่ละดวงชะตาแบบละเอียด ต้องคุยกันแบบลึกซึ้ง ย้อนไปถึงตั้งแต่คนทุกคนเกิดมากันเลย ขอบอกเลยว่า คุยกันยาว แต่อาจารย์ขอบอกไว้เลยว่า แม้จะอาศัยตำราที่ว่าแม่นที่สุด ผลจากการทำนายด้วยดวงดาวก็ยังไม่สามารถทำนายได้ตรงร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะมีเรื่องของบุญและกรรมที่แต่ละคนสร้างมากำหนดชะตาแต่ละท่านได้อย่างแม่นยำกว่า ดังนั้น ขอให้ยึดการทำนายจากดวงดาวที่อาจารย์นำมาเผยแพร่นี้ เพื่อช่วยประกอบการตัดสินใจส่วนหนึ่ง แล้วใช้สติในการดำเนินชีวิตด้วยหลักเหตุและผล คิดดี พูดดี ทำดี ดวงชะตาท่านก็จะดีขึ้นอย่างแน่นอน เรามาเริ่มทำนายคุณเมษครึ่งปีหลังทั้ง หก เดือนกันเลยนะครับ ผมจะเรียบเรียงเป็นข้อๆ คุณเมษจะได้เอาไปโน้ตบนปฏิทิน ว่าเดือนไหนต้องเดินยังไง ระวังอะไรบ้าง เริ่มกันที่เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากดวงดาวที่เคลื่อนย้ายอยู่ในภพเรือนต่างๆ มีผลกับคุณเมษดังนี้ เรื่องโชคลาภต้องบอกว่ามีจังหวะดีเลยนะ โดยเฉพาะโชคที่มาจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือหัวหน้างาน ถ้าเราลองเสนอตัวเข้าไปช่วยงาน หรือคิดอะไรดีๆ แล้วลงมือก่อนใครเพื่อน มีเกณฑ์จะได้ลาภแบบไม่คาดฝันเลยล่ะ การงาน เดือนนี้เป็นเดือนของความเร็วเลยครับ ใครที่ทำงานที่ต้องแข่งขันสูงๆ งานที่ต้องการความไว งานด่วนจี หรือพวกงานบริการที่ต้องฉับไวเนี่ย ถือว่าเข้าทางสุดๆ ฉะนั้นใครที่ทำงานราชการ งานขาย งานออนไลน์ หรือต้องออกไปลุยภาคสนาม บอกเลยว่าเดือนนี้รุ่ง การเงิน ส่วนเรื่องการเงินต้องบอกตามตรงว่าอาจจะต้องรัดเข็มขัดกันหน่อยนะ เพราะรายจ่ายยังคงเยอะอยู่ ทั้งจากเรื่องของคนในครอบครัว ค่าดูแลสุขภาพ หรือหนี้สินเก่าๆที่ต้องเคลียร์ ก็ค่อยๆจัดการไปนะครับ ไม่ต้องเครียด ความรักสำหรับคนโสด เดือนนี้อาจจะยังเงียบๆหน่อยนะ อาจจะมีคนแวะเวียนเข้ามาบ้าง แต่ก็ยังดูไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ ไม่ต้องรีบร้อนนะ ส่วนคนที่มีคู่แล้ว ช่วงนี้ต้องระวังเรื่องคำพูดคำจากันเป็นพิเศษเลย อาจจะกระทบกระทั่งกันง่าย ใจเย็นๆเข้าไว้นะครับ สุขภาพ เรื่องสุขภาพต้องดูแลกันนิดนึง ให้ระวังอุบัติเหตุเล็กๆ น้อยๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นได้แบบไม่ทันตั้งตัว เช่น เดินเดินอยู่แล้วลื่นล้ม ข้อเท้าพลิก หรือมีอาการร้อนในก็อย่าประมาทนะครับ การเสี่ยงโชค ใครเป็นสายเสี่ยงโชค เดือนนี้ก็พอมีให้ลุ้นเบาๆ ลองดูเลขที่เกี่ยวกับของเก่าๆ บ้านเก่า หรือของใช้เดิมๆที่เรามีดูนะ อาจจะให้โชคก็ได้ เรื่องอื่นๆที่น่าสนใจ การเรียนรู้ มีแววว่าจะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ แบบเร่งรัด หรือได้ไปอบรมคอร์สสั้นๆ เฉพาะทางด้วยนะ เพื่อนร่วมงาน เป็นจังหวะดีที่จะได้เจอเพื่อนใหม่ในที่ทำงานที่นิสัยดีและไว้ใจได้ ครอบครัว คนในบ้านอาจจะต้องการความเข้าใจจากเราเป็นพิเศษ พยายามรับฟังกันให้มากขึ้น อย่าเพิ่งคิดแทนกันนะ อารมณ์ ช่วงนี้จิตใจอาจจะขึ้นขึ้นลงลงหน่อย ลองหาเวลาไปเดินเล่นออกกำลังกายเบาๆ เพื่อปรับสมดุลดูนะครับ จะช่วยได้เยอะเลย สรุปง่ายๆ เดือนกรกฎาคมนี้เป็นเหมือนเดือนแห่งการเตรียมความพร้อมในหลายๆ เรื่อง หัวใจสำคัญคือต้องเร็วแต่เย็น คือคิดเร็วคำเร็ว แต่ต้องใจเย็น มีสติอยู่ตลอดเวลา แล้วคุณจะผ่านเดือนนี้ไปได้อย่างสบายๆเลยครับ ถ้ามีโอกาสก็อยากจะแนะนำให้ลองไปทำบุญเกี่ยวกับเด็กๆ หรือโรงเรียนดูนะครับ จะช่วยเสริมดวงได้ดีเลยทีเดียว ต่อมาสำหรับเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของคุณเมษ เริ่มกันที่ โชคลาภและการงาน สำหรับโชคลาภในเดือนนี้บอกเลยว่ามาจากงาน และเป็นงานทางไกลนะ อาจจะเป็นโชคที่ได้จากการเดินทาง หรือการติดต่อพูดคุยกับคนต่างถิ่นต่างแดน ซึ่งมันก็สอดคล้องกับเรื่องงานมากๆเลยครับ เพราะเดือนนี้จะเด่นสุดๆในเรื่องการติดต่อประสานงาน การเจรจาต่อรอง โดยเฉพาะงานที่ต้องดีลกับต่างประเทศนี่ปังมาก ใครที่ทำงานแปลภาษา ทำงานบนโลกออนไลน์ โซเชียลมีเดีย หรือค้าขายกับชาวต่างชาติอยู่แล้ว เดือนนี้ถือว่าเป็นนาทีทองของคุณเลยครับ การเงินก็พอให้ยิ้มได้นะ เพราะมีเกณฑ์จะได้รายได้พิเศษเข้ามาให้ชื่นใจ แต่ก็มีข้อควรระวังนิดนึงก็คือ พอได้มาแล้วต้องจัดการดีๆนะครับ อย่าเผลอช็อปเพลินจนหมดล่ะ ความรัก นี่เรื่องความรักนี่มีสีสันเลย เดือนนี้เสน่ห์ของคุณจะแรงเป็นพิเศษ โดยเฉพาะกับคนต่างชาติ ต่างถิ่น หรือคนที่เดินทางมาจากแดนไกล แถมยังมีเกณฑ์ที่คนรักเก่าอาจจะหวนกลับมาทักทายอีกด้วยนะ ก็ลองดูกันไปครับ สุขภาพ ด้านสุขภาพเดือนนี้ต้องใส่ใจเรื่องภูมิแพ้ที่อาจจะกำเริบ ปัญหาผิวหนังผดผื่นต่างๆ และต้องระวังพวกลมแดดด้วยนะครับ อากาศร้อนๆแบบนี้ดูแลตัวเองดีๆนะ การเสี่ยงโชค สำหรับสายเสี่ยงโชค ถ้าคืนไหนฝันแปลกๆ หรือรู้สึกมีลางสังหรณ์อะไรขึ้นมา ลองเชื่อในสัญชาตญาณตัวเองดูนะครับ เดือนนี้เซนส์ค่อนข้างแม่นเลยทีเดียว เรื่องอื่นๆที่น่าสนใจ เพื่อนร่วมงาน ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องเข้าใจผิดกันได้ง่ายนิดนึง ก่อนจะเริ่มงานอะไร ควรสื่อสารกันให้ชัดเจนแจ่มแจ้งไปเลย จะได้ไม่ติดขัด ครอบครัว มีเกณฑ์จะได้เดินทางไปเยี่ยมญาติพี่น้อง หรืออาจจะต้องใช้เวลาดูแลคนในบ้านมากขึ้นหน่อย การเรียนรู้ ใครที่กำลังสนใจอยากเรียนรู้เรื่องศิลปะ หรือภาษาต่างประเทศอยู่แล้วก็เหลาะ ลุยเลยครับ เดือนนี้สมองปลอดโปร่ง เรียนรู้ได้ไวมาก คำแนะนำพิเศษ ถ้ามีโอกาสลองหาเวลาไปไหว้ขอพรพระพรหมดูนะ จะช่วยเสริมเรื่องเมตตามหานิยม และเพิ่มเสน่ห์ให้กับตัวเราได้ดีมากๆเลยละ สรุปง่ายๆคือ ภาพรวมของเดือนสิงหาคมนี้ เป็นเดือนแห่งการขยายโอกาสและการสื่อสารอย่างแท้จริงครับ จิตใจจะรู้สึกสงบและพร้อมเปิดรับสิ่งใหม่มากกว่าที่ผ่านมา เป็นจังหวะดีๆ ที่จะได้เปิดโลกทัศน์ พบปะผู้คน และต่อยอดสิ่งต่างๆ ให้ก้าวหน้า ขอแค่เปิดใจและสื่อสารให้ดี แล้วโอกาสดีๆ จะวิ่งเข้ามาหาคุณเอง มาต่อกันที่ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันเลยนะครับ มาดูกันว่าเดือนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านครับ เดือนนี้ดาวเด่นๆที่จะส่งผลกับเราก็มีทั้งดาวพุธ ที่เป็นเรื่องการสื่อสารความคิด ดาวศุกร์ที่ดูแลเรื่องความรักการเงิน และดาวอังคารที่เป็นดาวประจำตัวของเราในเรื่องการลงมือทำ เรียกได้ว่ามากันครบทีมเลยนะครับ โชคลาภ เรื่องโชคลาภนี่ต้องบอกว่ามีเกณฑ์จะได้มาแบบไม่ทันตั้งตัวเลยนะ อาจจะมาจากการเดินทาง หรือการได้ไปพบปะผู้หลักผู้ใหญ่ แล้วท่านก็เมตตาหยิบยื่นโอกาสดีๆมาให้แบบที่เราไม่ต้องวิ่งเต้นหาเอง สบายๆครับ การงาน เดือนนี้เป็นเดือนที่ชาวเมษจะได้โชว์ความสามารถในการตัดสินใจ งานที่เกี่ยวกับการบริหารจัดการ การค้าขาย หรืองานที่ต้องการความเด็ดขาด รวดเร็ว จะก้าวหน้าไปได้ไกลมาก โดยเฉพาะใครที่ทำธุรกิจส่วนตัว งานขาย หรือการตลาดดิจิทัล บอกเลยว่าจะเห็นผลลัพธ์ที่น่าชื่นใจสุดๆเลย การเงิน ยิ้มได้เลยครับเรื่องการเงิน เพราะรายรับมีเข้ามาเรื่อยๆ จากหลายช่องทางเลยนะ แต่ก็ต้องเตรียมใจไว้นิดนึงนะ อาจจะมีเรื่องให้ต้องจ่ายเงินก้อนโต เกี่ยวกับบ้านหรือรถยนต์ ก็ค่อยๆ วางแผนกันดีๆนะครับ ความรัก คนโสด มีเฮแน่นอน มีโอกาสสูงมากที่จะได้เจอคนถูกใจจากการทำงาน หรือการออกไปร่วมกิจกรรมทางสังคมต่างๆ ลองเปิดใจดูนะ ส่วนคนที่มีคู่แล้ว ช่วงนี้ต้องจับมือกันให้แน่น ๆ หน่อยนะ เพราะอารมณ์อาจจะแปรปรวนง่าย พยายามใจเย็นๆ อย่าให้เรื่องเล็กๆ น้อยๆ มาทำให้ทะเลาะกันได้นะครับ สุขภาพ เรื่องสุขภาพต้องใส่ใจตัวเองเป็นพิเศษเลยนะเดือนนี้ ให้ระวังเรื่องอาการปวดหัว ไมเกรน หรือปัญหาเรื่องความดันโลหิต สาเหตุหลักๆ มาจากการพักผ่อนไม่เพียงพอนั่นแหละ หาเวลารีแลกซ์บ้างนะครับ
การเสี่ยงโชคสำหรับสายลุ้นสายเสี่ยงโชค เดือนนี้มีเกณฑ์รับทรัพย์จากตัวเลข หรือสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับน้ำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลขทะเบียนเรือ บ้านเลขที่ริมน้ำหรืออะไรก็ตาม ลองดูนะ เคล็ดลับและเรื่องน่ารู้ เทคนิคเอาตัวรอด หัวใจสำคัญของเดือนนี้คือ วางแผนให้ดี แล้วตัดสินใจให้เด็ดขาด ใช้ความกล้าของเราอย่างมีสตินะครับ แล้วจะผ่านทุกอย่างไปได้ฉลุย ผู้ใหญ่ให้โชค ผู้ใหญ่โดยเฉพาะเพศหญิงจะให้คำแนะนำที่ดีมากๆ แถมยังให้โชคด้วยนะ ถ้าท่านแนะนำอะไรก็ลองเชื่อฟังดู อุปสรรคที่ต้องระวัง คือความลังเลในใจตัวเองนี่แหละครับ กับความเครียดที่เกิดจากการแบกรับภาระหลายอย่างเกินไป ลองปล่อยวางบ้างนะ การเรียนรู้ เหมาะมากที่จะเริ่มเรียนคอร์สอะไรใหม่ๆ โดยเฉพาะด้านการเงินหรือการตลาดจะหัวไวเป็นพิเศษ คำแนะนำพิเศษ อย่าประมาทเรื่องสุขภาพเด็ดขาด แล้วถ้าต้องเดินทางตอนกลางคืน ก็ต้องระมัดระวังให้มากขึ้นนะครับฤกษ์ดีประจำเดือน ใครที่ต้องเจรจาเรื่องสำคัญ หรือจะเซ็นสัญญาต่างๆ แนะนำวันที่ สี่ เก้า สิบห้า และ ยี่สิบหก กันยายนเลยครับ เป็นวันดีๆ ที่จะช่วยให้ทุกอย่างราบรื่นขึ้น สรุปง่ายๆ คือ เดือนกันยายนเป็นเดือนที่ชาวเมษจะได้ใช้ทั้งความกล้าและความคิดสร้างสรรค์ในการจัดการสิ่งต่างๆ ขอแค่ดูแลสุขภาพกายใจให้ดี ไม่เครียดจนเกินไป แล้วทุกอย่างจะเข้าที่เข้าทาง และประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนครับ มาเข้าสู่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันแล้วนะ เดือนนี้ดาวที่ส่งอิทธิพลกับเราหลักๆ ยังคงเป็นแก๊งเดิมที่คุ้นเคย คือดาวพุธ การสื่อสาร ดาวศุกร์ ความรักการเงิน และดาวอังคาร การลงมือทำครับ พลังยังคงจัดเต็มเหมือนเดิม มาดูกันเลยว่าแต่ละเรื่องจะเป็นยังไงบ้าง โชคลาภและการงาน เรื่องโชคลาภเดือนนี้มีเกณฑ์จะได้เฮจากอะไรที่เราเคยลงทุนลงแรงไปก่อนหน้านี้นะครับ เหมือนดอกผลเริ่มงอกเงย หรืออาจจะได้โชคจากเพศตรงข้าม หรือผู้ใหญ่ที่เอ็นดูเราครับ ส่วนเรื่องการงานนี้ต้องบอกว่าเข้าทางสายออนไลน์และสายพูดเลย ใครที่ทำงานเกี่ยวกับโลกออนไลน์ การทำคอนเทนต์ งานสื่อต่างๆ หรือต้องใช้คำพูดในการทำงาน เช่นเป็นโค้ช เป็นคุณครู เป็นนักพูด หรือนายหน้า เดือนนี้จะโดดเด่นเป็นพิเศษเลยครับ วาทศิลป์ของคุณจะนำพาความสำเร็จมาให้ตื่น การเงิน สำหรับการเงินเดือนนี้ต้องบอกว่าเป็นแนวเงินหมุนเลยครับ คือมีเข้ามาเรื่อยๆ แต่ก็ไหลออกไวเหมือนกัน ต้องระวังรายจ่ายยิบย่อยที่อาจจะบานปลายได้นะครับ ส่วนใครจะลงทุนอะไรใหม่ๆ ต้องคิดให้รอบคอบเป็นพิเศษ อย่าเพิ่งรีบร้อนตัดสินใจนะ ความรัก คนโสดมีเกณฑ์พบรักครั้งใหม่ แต่อาจจะต้องเดินทางกันหน่อยนะ เพราะมีโอกาสสูงที่จะเจอจากการเดินทางไกล หรือการไปเข้าร่วมกิจกรรมใหม่ๆ ที่ไม่เคยทำมาก่อน คนมีคู่ เดือนนี้อาจจะต้องใช้สโลแกน พูดให้น้อยลง ฟังให้มากขึ้นนะครับ พยายามทำความเข้าใจกันเยอะๆ หลีกเลี่ยงการปะทะด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่อง แล้วความสัมพันธ์จะราบรื่นขึ้นครับ สุขภาพ ต้องระวังเรื่องการเดินเหินนิดหนึ่งนะครับ อาจจะมีอุบัติเหตุเกี่ยวกับเท้า ข้อเข่า หรือกระดูกได้ เดินขึ้นลงบันไดก็มองทางดีๆนะ การเสี่ยงโชค สายลุ้นพอมีโชคเล็กๆ น้อยๆ ให้ใจชื้น ครับ ลองมองหาเลขจากทะเบียนรถคันที่ใช้ประจำ บ้านเลขที่เก่า หรือวันสำคัญสำคัญที่เกี่ยวกับคุณแม่ดู อาจจะให้โชคก็ได้ เทคนิคเอาตัวรอด ความนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวครับ เดือนนี้อย่าใจร้อน อย่าไปเร่งผลลัพธ์ อดทนรอจังหวะที่เหมาะสม แล้วทุกอย่างจะดีเอง การเดินทางเป็นเรื่องดีครับ การเดินทางไกลในเดือนนี้มีโอกาสนำโชคและไอเดียดีๆ กลับมาฝากด้วยนะ สังคมและคนรอบข้าง มีคนคอยอุปถัมภ์ช่วยเหลืออยู่ แต่ก็ต้องรู้จักนอบน้อม อย่าไปขัดใจผู้ใหญ่ท่านนะครับ จังหวะดีเสีย ช่วงกลางเดือนจะเป็นจังหวะที่ดีมาก อาจจะมีโอกาสใหม่ๆ วิ่งเข้ามาแบบไม่คาดฝันเลย ส่วนช่วงปลายเดือนให้ระวังเรื่องความล่าช้า หรือแผนที่วางไว้อาจจะคลาดเคลื่อนได้ สรุปง่ายๆก็คือ เดือนตุลาคมเป็นเดือนที่ต้องใช้ทั้งศิลปะในการพูด และความอดทนครับ พูดแต่สิ่งที่ควรพูด และอดทนรอในสิ่งที่ยังไม่ถึงเวลา แค่นี้ก็จะผ่านเดือนนี้ไปได้อย่างสวยงามแน่นอนครับ มาถึงเดือนพฤศจิกายนกันแล้วนะครับ เดือนนี้ดาวที่ส่งผลกับเราจะเปลี่ยนทีมไปนิดหน่อย มีดาวพฤหัสบดี ดาวศุกร์และดาวเสาร์เข้ามาดูแลเรา มาดูกันว่าพลังของดาวทั้งสามจะนำพาอะไรมาให้เราบ้าง โชคลาภและการงาน โชคลาภเดือนนี้ต้องมองไปไกลๆเลยครับ เพราะมีเกณฑ์จะได้มาจากต่างถิ่นหรือต่างประเทศ สำหรับสายเสี่ยงโชค ถ้ามีโอกาสได้ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จากต่างแดน หรือมีของที่ระลึกจากที่ไกลๆ ลองดูนะครับ อาจจะให้โชคก็ได้ ส่วนเรื่องการงานเดือนนี้ต้องบอกว่า รู้สึกว่ามีอะไรให้ทำเยอะแยะไปหมดเลย เหมือนต้องสวมหมวกหลายใบทำหลายอย่างในเวลาเดียวกันเลย แต่มองในแง่ดี นี่คือโอกาสที่จะได้โชว์ศักยภาพความสามารถรอบด้านของเรานะ งานที่ต้องใช้หลายทักษะผสมกัน อย่างการเป็นพรีเซนเตอร์ที่ต้องทั้งพูดทั้งแสดง หรือเป็นนักจัดการที่ต้องดูแลทุกส่วน จะทำได้ดีเป็นพิเศษเลย การเงินมีข่าวดีครับ มีเกณฑ์จะได้เงินก้อนเข้ามาให้ชื่นใจ อาจจะมาจากธุรกิจที่ทำอยู่ หรืองานเสริมพิเศษที่ไปรับมา ขอให้บริหารจัดการดีๆนะครับ
ความรัก คนโสด เอ๊ะ เอ๊ะ อาจจะมีเรื่องให้ใจสั่นเล็กน้อย เพราะดูเหมือนว่าคนเก่าในความทรงจำอาจจะวนเวียนกลับมาทักทาย ก็ลองดูสถานการณ์กันไปนะครับ คนมีคู่ ช่วงนี้อาจจะรู้สึกว่าชีวิตวุ่นวายกันทั้งคู่ ลองหาเวลาพักจากทุกสิ่ง แล้วชวนกันไปเที่ยวไกลๆ เปลี่ยนบรรยากาศดูนะครับ จะช่วยเติมความหวานและคลายความเครียดได้ดีมากๆเลยทีเดียว สุขภาพ เดือนนี้ต้องดูแลตัวเองกันหน่อยนะ ให้ระวังเรื่องความดัน อาการปวดหัวไมเกรน และปัญหาระบบขับถ่าย พยายามอย่าเครียดและพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ เคล็ดลับและจังหวะชีวิต เทคนิคเอาตัวรอด ความยืดหยุ่นคือหัวใจสำคัญของเดือนนี้ครับ อย่ายึดติดกับแผนเดิมๆมากเกินไป สถานการณ์อาจจะเปลี่ยนได้ตลอดเวลา ใครปรับตัวได้เร็วกว่าคนนั้นรอดครับคำแนะนำพิเศษ มีเกณฑ์ที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับบ้านหรือที่อยู่อาศัย อาจจะเป็นการย้าย ต่อเติมหรือจัดบ้านใหม่ ก็เตรียมตัวรับความเปลี่ยนแปลงดีๆนะครับ การเดินทางจะได้เดินทางบ่อยขึ้น แต่ก็ต้องรอบคอบเรื่องการจัดการเวลาให้ดี อาจจะมีเหตุให้ฉุกละหุกได้นะ สังคมและผู้คน เป็นจังหวะดีที่จะได้พบปะผู้คนใหม่ๆ และมีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนที่นำพาโอกาสดีๆ เข้ามาในชีวิตด้วยนะ
จังหวะดีเสีย ช่วงต้นเดือนอาจจะมีเรื่องให้เครียดเครียดหรือวุ่นวายใจเกี่ยวกับญาติพี่น้องหน่อยนะ แต่พอเข้าสู่ช่วงกลางเดือนไปจนถึงปลายเดือน บอกเลยว่าจังหวะดีมาก โดยเฉพาะเรื่องการเงินจะมีข่าวดีเข้ามาแน่นอนครับ สรุปง่ายๆ คือเดือนพฤศจิกายน เป็นเดือนที่ต้องสวมบทนักจัดการมือโปร ทั้งจัดการงาน จัดการเวลา และจัดการความสัมพันธ์ ขอแค่ปรับตัวให้ไวและเปิดรับโอกาสใหม่ๆ แล้วคุณจะพบว่ามันเป็นเดือนที่นำความสำเร็จมาให้อย่างแน่นอนครับ เดือนสุดท้ายของปีนะครับ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชาวลัคนาราศีเมษบอกเลยว่าเป็นเดือนที่ส่งท้ายได้อย่างน่าชื่นใจ มีหลายเรื่องดีๆเข้ามา โดยเฉพาะเรื่องโอกาสและโชคลาภที่มาแบบไม่คาดฝันเลยทีเดียว เริ่มกันเลยนะครับ โชคลาภ โชคลาภพิเศษยังพอมีอยู่นะ โดยเฉพาะถ้าได้ช่วยเหลือเด็ก คนอายุน้อย หรือเป็นคนที่เราช่วยเขาก่อน แล้วเขาตอบแทนมา เหมือนบุญย้อนกลับมาช่วยแบบไม่ตั้งใจเลยทีเดียว การงาน งานมีความก้าวหน้า เหมือนได้จับโปรเจกต์ใหญ่หรือมีคนเสนออะไรใหม่ให้เราแสดงฝีมือเต็มที่ ใครที่อยากเลื่อนตำแหน่ง เดือนนี้มีโอกาสจริงจัง งานที่แนะนำ ลองหางานสายที่ต้องสร้างแรงบันดาลใจ หรือเกี่ยวกับการ training เป็นที่ปรึกษาก็จะรุ่งนะครับ ใครอยู่สายอาจารย์ วิทยากรโค้ชจะโดดเด่นมากเลยทีเดียว การเงิน เดือนนี้การเงินดีขึ้นแบบรู้สึกได้เลย รายรับไหลคล่องกว่าช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา แต่ดาวยังเตือนให้ระวังอย่าใช้เงินเพลิน หรือซื้อของฟุ่มเฟือยเกินตัว ความรักคนโสด มีโอกาสเจอคนใหม่ๆ โดยเฉพาะคนที่เริ่มต้นจากมิตรภาพมาก่อน ไม่ใช่รักแรกพบแต่เป็นความผูกพันที่ค่อยๆเติบโต ความรักคนมีคู่ ช่วงนี้อยู่ด้วยกันเหมือนเป็นทีมที่แข็งแรง สนับสนุนกันดีมาก ใครที่มี plan สร้างบ้านทำธุรกิจคู่ เดือนนี้ลงมือได้เลยทีเดียว สุขภาพ ให้ระวังภูมิแพ้รวมถึงอาการจากระบบทางเดินหายใจ อากาศเปลี่ยน แพ้อากาศง่าย ต้องพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ การเสี่ยงโชค ถ้าจะลองเสี่ยง ดูจากเลขวันเดือนปีเกิดของญาติ หรือสิ่งที่เกี่ยวกับปีเก่า เช่น เลขรถเก่าของพ่อแม่ อาจให้โชคแบบงงๆได้เลยทีเดียวนะครับ เทคนิคเอาตัวรอด ใช้ความนอบน้อมแล้วรู้จักฟัง จะช่วยหลบปัญหาใหญ่ ๆ ได้ดีมาก ถ้าคิดต่างแต่พูดดีๆ ทุกอย่างจะผ่านง่ายมาก คำแนะนำพิเศษ ลองอุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวรในช่วงต้นเดือน จะเหมือนมีคนเปิดประตูทางบุญให้เราเดินได้ลื่นขึ้นเลยทีเดียว การเดินทางจะได้เดินทางแบบเรียนรู้ เช่นไปอบรม ดูงาน หรือไปเจอแรงบันดาลใจใหม่ ๆ ที่ต่อยอดงานได้ ด้านสังคมและมนุษยสัมพันธ์ คนใหม่ ๆ ที่เข้ามาช่วงนี้จะช่วยส่งเสริมงานคุณได้ดีมาก เป็นเครือข่ายที่มีประโยชน์ต่ออนาคตด้วย จังหวะดี ตั้งแต่กลางเดือนไปจนถึงสิ้นปี ดาวใหญ่เปิดแรง ส่งเสริมให้ก้าวหน้า ใครอยากเริ่มสิ่งใหม่หรือเปิดโปรเจกต์ใหญ่ ลงมือเลย จังหวะเสีย ช่วงต้นเดือนต้องระวังเรื่องสุขภาพและอารมณ์ อย่าด่วนตัดสินใจจากอารมณ์ชั่ววูบพอผ่านวันที่ สิบ ไปแล้ว ทุกอย่างจะเบาลงครับ สรุปก็คือ เดือนนี้มีดาวพฤหัสบดีหนุนสติ ดาวอาทิตย์เพิ่มพลังใจ และดาวราหู ยังต้องระวังเรื่องภาพลวงตา แต่ถ้ามีสติจะกลายเป็นพลังเสริมแบบเหนือชั้นเลยทีเดียว ก็ว่ากันมาครบครึ่งปีหลังแล้ว ใครที่ฟังคลิปนี้แล้วยังมีเวลาไปถึงปลายปี ก็เอาหัวข้อทั้งหมดไปเขียนโน้ตไว้ในปฏิทิน เพื่อเตือนสติเราว่าจะเกิดอะไรขึ้นอย่างไร แล้วจะตั้งรับหรือลุยอย่างไร เพียงรู้เรื่องดาวดาวแบบนี้ แล้วนำไปใช้ก็ทำให้ชะตาท่านดีขึ้นอย่างแน่นอนครับ กดติดตามกันไว้ก่อนเลยนะครับ เพื่ออาจารย์จะได้นำเรื่องดีๆ เคล็ดลับในการใช้ชีวิต กับดวงดาวหรือศาสตร์เกี่ยวกับการพยากรณ์ดวงชะตามาเผยแพร่ให้อีก ทุกท่านจะได้มีแนวทางในการดำเนินชีวิตอย่างมีเข็มทิศกันต่อไป